สวัสดีค่ะ รีวิวอินดี้ by สาวอุดรนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพามาที่นี่เลยจ้า อะไรเอ่ย ใครทายถูก โรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านี่คือโรงแรมอะไรนะคะภูคณิงค่ะ นี่นะคะ เป็นโรงแรมที่มี อยู่ทางทางไปหลักสามพร้าวนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือนี่เลยค่ะ อาหารเวียดนามนะคะ เรามาดูซิว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ บุญม็อกนะคะ โอ้ยอ่านยากเหมือนกันค่ะ น่าจะเป็นภาษาเวียดนามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะอ่ะเป็นพูดไทยกัน มันจะเป็นขนมจีนเวียดนามนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ บัวลอยไข่หวาน บัวลอยเวียดนามนะคะ ไม่รู้อะไรบ้าง แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอะไรเนี่ย ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มหมู ถ้าเป็นพูดภาษาบ้านเราเนาะ ยำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นในส่วนของน้ำนะคะ ในส่วนของเมี่ยงนะคะ ขนมจีน อ่า ก๋วยเตี๋ยว อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ ข้าวเปียก <laughs> ข้าวเปียกหรือที่เรียกเรียกว่าก๋วยจั๊บยวนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีแหนมเนืองต่างๆ มีอาหารเช้าในส่วนที่เป็น ไข่กระทะนะคะ โน่นนี่นั่นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่า ภายในข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะคะ เมี่ยงหมูเวียด เจเทเบิล บุญจ้านะคะ เมี่ยงหมูมันมีหลายๆชุดนะคะ เราก็ลองมาเปลี่ยนแนวบ้างนะคะ มาทานอาหารเวียดนามบ้างนะคะ อย่างที่รู้ๆนะคะ ก็คืออาหารเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีผักเยอะนะคะ แล้วก็สุขภาพเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ในส่วนของ เคาน์เตอร์ของเขานะคะกำลังทำน้ำอยู่นะคะ ที่นี่ก็จะมีน้ำด้วยนะคะ ครัวจะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็นี่เลย เมนูเวียดนามมาแล้วหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
ยำหัวปีค่ะ
ยำหัวปีเวียดนามนะคะ โอ้โห รู้สึกจะจานใหญ่มากเลยเนาะ
ยำหัวปี
จานใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ ขนมอร่อยไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไงคะ
น้องส้มสั่งปะหัวปี ค่ะอุ้ยลงถ่ายรูป
ใช้ได้ เอ้า <laughs> อุ้ยลืมถ่ายรูป นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์น้ำนะคะ มีน้ำต่างๆนะคะ แล้วก็มีเมนูอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน อาหารนี่
เออที่โรงแรมภูคณิงค่ะ
ภูคณิง ภูคณิง ภูคนึงเนาะ ภูคณิง ภูคณิงนะคะ โรงแรมภูคณิงนะคะ ก็มีหมูยอนะคะ เปิดมานานหรือยังคะ ในส่วนของเวียดนาม
อ่าเพิ่งเข้ามาทำได้หนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อ นี่คือเข้ามา อ๋อ เป็นพนักงานนะคะ เพิ่งจะเข้ามาอยู่ที่นี่ครั้งแรก กำลังทำชาเขียวใช่ไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็ฝากด้วยละกันนะคะ ใครที่อยากลองทานอาหารเวียดนาม
ยำหัวปีนี่โต๊ะโต๊ะไหนสั่ง
เอาตอนนี้ค่ะ
อ๋อไปเสิร์ฟค่ะไปเสิร์ฟ เสิร์ฟเสิร์ฟ
ครับ
อร่อยไหมคะขออนุญาตสอบถามอร่อยไหมคะ
อันนี้ original
original เลยใช่ไหมคะที่นี่
ใช่ใช่ นี่ไปทานที่โฮจิมินห์
มา อ๋อมาทานบ่อยไหมคะ
ก็เลยเลยรู้ว่าเมนูนี้เขาเลยเลยทานเป็นไงฮะ
อ๋อ
ครับ original มันอยู่ที่ฮานอย
ขออนุญาตอันนี้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ
ครับ
อันนี้ค่ะอันนี้ขออนุญาตนะคะทาทานยังไงคะตัวนี้หรือว่า
เขาเรียกว่าบุญอันนี้เรียกว่าบุญจ่า นะฮะเขาจะมีจริงๆมันมีขนมจีน
อืม ค่ะ
อ่ารสชาติมันจะถูกปาก
ค่ะอืม
เขากินกับผักเนี่ยครับกินกับเครื่องเคียงกินกับผัก
กินกับผักใช่ไหมคะ อ๋อเป็น original ของเวียดนามเลยที่นี่
ใช่ครับใช่ก็มีเห็นที่นี่แหละครับก็เลยมาตามมาเห็นบนเพจเหมือนกันครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะค่ะ ได้เลยนะคะทุกคนก็ถือว่าทีนี้ก็เป็นอาหาร original ของที่เวียดนามนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาลองแบบ original จริงๆที่ไม่ได้ปรับปรับปรุงเป็นรสชาติของ Thai food นะคะก็มาที่นี่นะคะเวียดนาม Vegetable นะคะอาหารที่เน้นผักนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะที่โรงแรมภูคณีภูคณิงนะคะ ทางไปสามพร้าวนั่นเองนะคะพอจะแยกสามพร้าวมาก็อยู่ตรงซ้ายมือนะคะแค่นั้นเองนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย